สวัสดีทักทายทุกๆคน พบกับช่องยายยายทำกินแบบบ้านๆเนาะ วันนี้ยายยายจะพาทุกคนมาทำผัดมักกะโรนีเนาะ ผัดมักกะโรนีใส่ไก่แล้วก็ใส่ฮอทดอกเนาะทุกคนนี่ อันนี้ยายยายก็เตรียมไว้แล้วเนาะ มีฮอทดอก มีไก่หั่นเต๋าเนาะ อันนี้จะเป็นหอมใหญ่มะเขือเทศ ยายยายใช้ไข่ไก่2ฟองเนาะ มักกะโรนีก็ลวกไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ของยายายไม่มีอะไรมากมายเนาะ เครื่องปรุงก็จะใช้แต่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสปรุงรสแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าเราทำแบบง่ายๆ <laughs> ไม่ต้องเครื่องปรุงไม่ต้องเยอะแยะมากมายเนาะ เราทำกันเลยทุกคน ขั้นแรกก็ใส่น้ำมันก่อนเนาะทุกคน ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดให้หอมก่อน หรือใครจะใส่ไก่อะไรก่อนก็ได้เนาะแล้วแต่ ก็ใส่หอมใหญ่ ผัดให้มันหอมสักหน่อยนึงเนาะ ให้มันมีความหอม เดี๋ยวผัดให้มันหอมสักนิดนึงก่อน พอหอมใหญ่หอมดีแล้วเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะ ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลย ยายๆใช้อกไก่นะทุกคน หอมมากเลย ผัดให้เนื้อไก่สุก เนื้อไก่มันจะสุกง่ายเนาะทุกคนเนาะ ผัดให้มันสุกสัก ไม่ต้องจนสุกเลยอะเนาะ เอาสุกสัก 6-7% ไม่ต้อง พอเนื้อไก่สุกประมาณนึงแล้วเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปเลยทุกคน เยอะมากเลย <laughs> ผัดกระทะใหญ่ๆ สำหรับ 3-4 คนเนาะ กระทะนี้สำหรับ 3-4 คน มันจะมีน้ำๆออกมา เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไป ทำแบบไหนก็ได้นะทุกคนมันไม่มีสูตรหรอก <laughs> หรือมันอาจจะมีก็ไม่รู้นะ แต่ยายไม่ได้ทำตามสูตรนะเนาะ ก็เนี่ยทำในแบบของเราแหละทุกคนเนาะ มันแล้วแต่ ทำกินใครกินมัน สูตรใครสูตรมันเนาะ ของยายๆก็ไม่มีสูตรหรอก ก็มั่วๆเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวผัดให้มันสุกสักหน่อยนึงเนาะ ให้มะเขือเทศมันสุกสักหน่อย เดี๋ยวก็จะใส่ มักกะโรนีที่เราลวกไว้ แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่ซอสปรุงรสแค่นี้เสร็จแล้ว ไม่เติมอะไรมากมายเนาะ เพราะยายๆไม่ได้เติมอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่ผัดมาได้สักประมาณหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เติมมักกะโรนีลงไปเลยทุกคน มักกะโรนีทำไปเลย วันนี้ใช้มักกะโรนีตัวใหญ่หน่อย ปกติยายๆใช้ตัวเล็กนะ วันนี้มัน ตัวเล็กหาไม่มีมันได้ตัวใหญ่มา ก็โอเคนะ มันเยอะเกินเราก็ไม่ต้องใส่หมด เราก็ทำแบ่ง เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง ผัดผัดผัด ให้มันเข้ากัน มันหล่นลงมาก็เก็บใส่ไป นี่น่ากินไหมทุกคน เดี๋ยวยายๆก็จะตีไข่ลงไปเนาะ ใส่ไข่2ฟอง เดี๋ยวตีไข่ลงไป2ฟองเนาะ ใส่กี่ฟองก็ได้แล้วแต่นะ แต่ยายๆใส่แค่2ฟองก็พอแล้ว ใส่ไข่ลงไป2ฟอง ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันทุกคน รอให้ไข่มันสุก เดี๋ยวใส่ซอสมะเขือเทศ ไข่เริ่มสุกแล้วทุกคน ยายๆก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเนาะ ใส่ซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวใส่ซอสปรุงรส ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปแล้วแต่ <laughs> ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆ ชอบน้อยก็ใส่น้อยเนาะ ยายๆก็จะกะเอานั่นแหละ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส กะเอา เพราะว่า ถ้าใส่เยอะเกินเดี๋ยว มันก็จะเค็มเกินเนาะ ถ้าเกิดว่าทำแบบไม่เค็มเราสามารถปรุงได้ไง ถ้าทำเค็มเกินไปเดี๋ยวมันแก้ไม่ได้เนาะทุกคน ทำอาหารต้องทำรสชาติกลางๆไว้ก่อน เพราะในครอบครัวกินรสชาติไม่เหมือนกันไง บางคนก็จะกินจัด บางคนก็จะกินจืดๆ เราทำแบบกลางๆไว้ก่อนทุกคน นี่เห็นไหม แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ผัดมักกะโรนีของยายๆ เห็นไหมทุกคน น่ากินมากเลย เสร็จแล้วเนี่ยพร้อมเสิร์ฟทุกคน เห็นไหม แค่นี้แหละ น่ากินมากเลยเห็นไหมทุกคน โอ้ย น่ากิน น่ากิน พร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวยายเทใส่จานก่อนนะ นี่จ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าทุกคน เห็นไหม ผัดมักกะโรนีของยายๆ น่ากินไหมทุกคน ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายๆด้วยนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกๆคน กับช่องยายๆทำกินแบบบ้านๆนะ บ๊ายบาย